และนี่คือนายแบบยุค สองพัน ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว
ชะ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 ฮ่า
ชุดแบบออกจะแล้วดูเก๋ไก๋ ดีไซน์โดยทาง ไรพิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่สวมใส่ไม่ว่าจะเป็นกางเกงที่ออกจะแล้วดูโดดเด่นแต่ความเก๋ความน่ารักอยู่ที่แว่น
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล
จะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์
ทำไมเหรอ
แม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นก็ตาม
ทำไมล่ะครับ
ถ้าหากว่าท่านสนใจอยากจะได้แบบเสื้อชุดนี้
อ่ะฮะ
ให้รีบไปตรงหน้าที่
ที่ไหน
ศาลาสองวัดท่าพระ
อ๋อชุดสัปเหร่อที่เวน
อัปเปียอัปเปีย
โอ้โห มึงเชื่อกูเถอะ
อะไรนะ
กูว่าแม่ไอเนี่ยต้องเป็นชู้กับไก่งวงเอา
รู้ได้ไง
มันนั่นมันไม่ทำคอดึกดึกดึกเนี่ย
อัปเปียอัปเปีย
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ โอ้
ตกใจ
แม่จริง
ว่าใครขี้เหร่
นี่
ๆมันอะ
ไม่ใช่เป็นนักร้องธรรมดานะ
ทำไมฮะ
อดีตของเขาเมื่อสามปีที่แล้วนี่เขาไปเดินแฟชั่นโชว์นะครับ
บอกเข้าไป
ในแบบนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับที่ถ่ายรูปผม
ฮะ
ว้าย
อันนี้นายแบบ
ในแบบ
จริงหรือเปล่า
นี่ต่างประเทศไปมาแล้ว
มิวสิกมา
เอาโชว์ในแบบให้เขาดูหน่อย ดูลีลาการเดินแบบ นี่โอ้โห ร้ายกาจคุณช่วยเป็นพิธีกรให้หน่อย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
งาน
ดิจิตอลไรพิเจอร์
โอ้ร้อนจัด
เราภูมิใจที่จะเสนอนายแบบปี สองพัน นะครับ และนี่คือนายแบบยุค สองพัน ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว
ชะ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 ฮ่า
ชุดแบบออกจะแล้วดูเก๋ไก๋ ดีไซน์โดยทาง ไรพิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่สวมใส่ไม่ว่าจะเป็นกางเกงที่ออกจะแล้วดูโดดเด่นแต่ความเก๋ความน่ารักอยู่ที่แว่น
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล
จะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์
ทำไมเหรอ
แม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นก็ตาม
ทำไมล่ะครับ
ถ้าหากว่าท่านสนใจอยากจะได้แบบเสื้อชุดนี้
อ่ะฮะ
ให้รีบไปตรงหน้าที่
ที่ไหน
ศาลาสองวัดท่าพระ
อ๋อชุดสัปเหร่อที่เวน
เขาไม่ใช่นายแบบโฆษณาเสื้อผ้า
ไม่ใช่
เขาไม่ใช่นายแบบโฆษณาน้ำหอม
ไม่ใช่
เพราะรูปร่างและหน้าตาอันเย้ายวน
เออ
เขาจึงเป็นนายแบบโฆษณา
โฆษณาอะไร
อาหารหมาครับ
แล้วหมาจะกินลงไหมเนี่ย
โปรดสังเกตรอยยิ้มด้านซ้าย
ซ้ายซ้าย
คล้ายกับอูธนาธร
โอ้โห
ด้านขวาด้านขวา
ขวา
ปานธนพร
ใหญ่
ด้านหลังด้านหลัง
ใคร
เจเจตริน
โอ้โห
ด้านหน้าถอดแว่นพร้อมกับรอยยิ้ม พี่อาของน้องๆไอ้เฮียเนี่ยอสูรกายนะ
อนันต์เหรอ มันว่ามึงไม่หล่อ
หน้านี่ไม่เคยเห็นนายแบบเลย
นั่นสิ
เคยดูนายแบบเปล่า ดูนายแบบนายแบบออกมานี่จะกิ๊กกิ๊กกับน้องๆน้องๆสบายดีหรือเปล่า
ไหน
สบาย
เออแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
อะไร
อ๋อส่งจูบ
ส่งน้ำเหลืองอ่ะ ให้น้อง
ๆไอ้มึงก็ผีดิ
ไม่ผีฮะ
ไม่ใช่ผี
แม่ผมไม่ออดอ้อนแบบมิกกี้ไม่เซ็กซี่แบบมาดอนน่า
เห็นไหม
ไม่ซ่าแบบไมเคิลแจ็คสัน
โอ้โห
ไม่มันเหมือนตองต่อแต่ก็รูปหล่อแบบอนันต์อันหวา
โอ้โห
หน้ายังกับหม้อต้มตด
อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่อง Like Comedy นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมโอ้โหติดตามกันเป็นนานๆของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะกดสับตะไคร้กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ